สวัสดีครับ
약 사백 미터 앞
วันนี้กลับเกาหลีแล้ว
시속 육십 킬로 미터 단속 구간입니다.
ตอนนี้อยู่เกาหลีแล้วล่ะคะ
กินข้าวด้วย ตอนนี้อยู่เกาหลี
แล้วกลับมาจากสงกรานต์แล้วใช่ไหมคะ
สงกรานต์แล้ว
ใช่ เป็นไงสงกรานต์
สนุกมากสงกรานต์ แต่ว่าบางกอกไม่มีกรุงเทพไม่มี ครอบครัวด้วย สงกรานต์สนุกมาก น้ำทิ้งไหม น้ำทิ้ง
เล่นน้ำ เล่นน้ำสงกรานต์
มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำสงกรานต์
ใช่ แล้วก็ตอนนี้กลับมาที่เกาหลีแล้ว กลับมาทำงาน แล้วก็หาเงินกลับไปเที่ยวที่ไทย ไปอีกไหม
ใช่ต่อไปมีเวลา ไปเที่ยว ต่อไปไปกับครัวด้วย
โอเค แล้ววันนี้โอป้ากำลังจะพาไปที่ไหน
ที่นี่ไป คาเฟ่สวย แล้วก็
เดี๋ยวไปแวะ
ไปก่อนกินข้าว
กินข้าว
ก๋วยเตี๋ยวเกาหลีคัลกุกซู
โอเค
อ่า รอเยอะๆเวลานั้นกินได้ไม่ได้ไม่รู้
ตอนนี้ใช่ตอนนี้ เวลาที่เกาหลี เที่ยงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ตอนเที่ยง
ใช่ตอนเที่ยงที่ไทยสิบโมงเช้าอยู่ เพราะว่าเกาหลีจะไวกว่าสองชั่วโมง
ใช่ ไทยเกาหลีกว่าสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหาร
ต่อไปเจอกันนะครับโกโก้
ถึงแล้ว
잠시 후 목적지가 오른쪽에 있습니다.
ว้า
와, 주 차
คนเยอะมาก
어, 여기다가 주차하면 되겠다.
นี่ไหมคะ นี่ถึงแล้วนุ้ยเดี๋ยวไปรอก่อนนะป้าปิดปิด
잠 깐, 잠깐, 잠깐. 아, ถึงแล้วรอเยอะๆรอยี่สิบชั่วโมง
ว้า ร้านดัง ร้านดังใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ข้างหน้าตอนนี้
ว้า
เป็นสำหรับ ประมาณยี่สิบคน ยี่สิบทีม
อ่า
ว้ารอเยอะๆ
อ่า โอเคเดี๋ยวรอก่อน
ตอนนี้ตอนนี้กี่ชั่วโมง
ตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้
เที่ยง
เที่ยงสามสิบเจ็ด
เที่ยงสามเจ็ดโอเค เดี๋ยวดูว่าเราจะได้เข้าไปตอนกี่โมง
ต่อไปยี่สิบสามสิบนาทีใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ถึงกี่โมง
รอ ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ต่อไปกินอะไร
อ๋อโอป้า กี่โมงคะตอนนี้
ตอนนี้
เข้ามาแล้ว เย้
โอ้ บ่ายโมง
บ่ายโมง รอประมาณ
ยี่สิบสี่นาที
ยี่สิบสี่นาที อ่า แล้วก็เมนูมาแล้วตอนนี้
คัลกุกซูก๋วยเตี๋ยวเกาหลี
ก๋วยเตี๋ยวเกาหลีจะมีหอย แล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยว ว้าว
บาจิระ
กิมจิ อันนี้เป็นหัวไชเท้าดอง
โอ้โน หมู
หมู ว้าว
깍두기 깍두기 낭낭 낭낭
<laughs> ใหญ่ๆ
어
ใช่ แล้วอันนี้กิมจิเป็นหัว
เจม
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ กระดะอ่ากะหล่ำ
กิมชีเบชู
ผักกาดขาว ใช่ ผักกาดขาวดอง กิมจิ
โอ้
เดี๋ยวรอ รอ รอเดือดก่อนใช่ไหมโอป้า
ใช่
กินได้หรือยัง
ตอนนี้ไม่ได้
โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ต่อไปอ่ะ
ประมาณห้านาที
ห้านาทีสิบนาทีต้มแล้วห้านาที
ว้าว
ว้าว맛있게 드세요
พิซซ่าเกาหลี
พิซซ่าเกาหลี
ใช่ คนไทยเรียกว่าพิซซ่าเกาหลี
ใหญ่ ใหญ่มาก
<laughs> ว้าว มีอะไรครับ เป็นแป้ง แล้วก็มี เขาเรียกว่าน่าจะเป็น อ่า มีปลาหมึก
ว้า
ภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรคะ
ใหญ่มาก
ภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรคะ
พาจอน
พาจอน ภาษาไทย คนไทยเรียกว่าพิซซ่าเกาหลี
พิซซ่าเกาหลี
ใช่
พิซซ่า
<laughs> พิซซ่าเกาหลี ข้างในใส่อะไรบ้างคะโอปะ
นี่ผัก
ใช่
ผัก
ต้นหอม
ผักจอกผัก
ใช่ ต้นหอม
แล้วก็
แครอท มีแครอทด้วย
ใส่แครอท
แล้วก็
แล้วก็ปลาหมึกนิดหน่อย
ปลาหมึก ใช่ค่ะ ว้าว น่ากินมาก
ว้าหมดกินได้ไหม
อ่า ใช่กินได้ไหม
ใหญ่มาก 어떻게 다 먹어
นี่แล้วก็กินกับซอสนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่กินด้วย
โอเคโอป้าลองชิมดู อ่ะจับครับ
นี่นี่นี่
อ่า อันนี้เหรอ
ใช่
เหมือนกันใช่ไหม ลองชิม
อ่า อืม อร่อย
อร่อย
อร่อยแต่ว่าร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนตรง
<laughs> โอเค เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวกำลังเดือด รอประมาณอีกห้านาทีค่ะ โอป้าคนหน่อย นี่
ตอนนี้มาแล้ว
ใช่ นี่ค่ะ มีหอย นี่
ว้าย
ว้า โอเค เดี๋ยวรอประมาณห้านาที
อร่อยอร่อย
อ่า ว้าอร่อยมาก อันนี้สุกยังคะ ยัง
นี่ ยังไม่แล้ว
งั้นไม่ใช่ห้านาทีใช่ไหม ประมาณสิบนาทีใช่
อ๋อชิมนาที
ประมาณสิบ ตอนนี้ผ่านไปแล้วห้านาที เดี๋ยวรออีกห้านาทีค่ะ สิบนาทีผ่านไปแล้วใช่ไหม
시원하다.
อ่า ต้องเอาซอสใส่ด้วยใช่ไหม
ใส่ซอสนิดหน่อย อ๋อ อืม น้ำแท้ๆอร่อยอร่อย ร้อนมากร้อน
กินกับกิมจิ
กิมจิด้วยเหรอ อร่อย
กินเยอะๆ
ว้า ตอนนี้ บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนาที
ว้ากินเร็วๆ
ว้า
กินเร็วมาก
อร่อยมาก
อิ่มไหม
อิ่มมาก
อิ่มมาว่าแล้วว่า
ไปเร็วเร็ว
โอว่าดู ดูแถว
เยอะเยอะเยอะ
ว้า
เยอะ
โอเค เดี๋ยวเราไปคาเฟ่ จันจัน
ว้ากาแฟถึงแล้ว
ว้า ว้าปังปัง ว้าว ว้าว มาชิกิต้า
กินอะไร กาแฟที่อินชอน
หืม
กาแฟที่อินชอน
ว้าว คนเยอะ
Forest
คนเยอะมาก
อันนี้จริงๆคาเฟ่ไหมว้าสวยมาก
นี่ แล้วก็ตอนนี้ โอป้าเห็นไหมมีอะไรตรงนู้น ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิ
สวยมากมาก
ว้าว ว้าวแล้วก็คนเยอะมาก <laughs>
ใช่ โคตรเยอะมาก
อ๋ออันนี้รอ
คาเฟ่ สิบห้านาที
กาแฟใช่ไหมอ๋อสิบห้านาทีแล้วแล้วก็ได้เค้กมาหนึ่ง หนึ่งชิ้นว้าว
อิ่มมากกินข้าวแล้ว
โอเคกินข้าวแล้วเรามาที่นี่คาเฟ่ว้าวสวย โอ้ ดูดูโอป้าดูดอกไม้ นี่ดอกไม้ดอกนี้
อืม อืม
บานบานดอกไม้บานเห็นไหม
โอ้
อ๋อ ผูกได้
ว้าว
นี่ดอกนี้ดอกนี้ เดี๋ยวคอยดูดอกไม้จะหุบ นี่ดอกไม้หุบแล้วโอป้า
ตื่นเต้นหรือยัง
<laughs> อ๋อมีดอกไม้บานดอกไม้หุบ
สวยเหรอ
ใช่
สวย
สวยไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
สดชื่น
<laughs> ว้าโอป้า ธรรมชาติ
สวยไหม
อ๋อ โอเค ไปกันค่ะ รอไม่ถึงสิบนาทีใช่ไหมโอป้า
สิบนาทีรอสิ
ลงเนาะสิบนาทีประมาณสิบนาทีค่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต่อ
อ่า อร่อยอร่อย หวานมาก
โอป้าสั่งอะไรมา
ลาเต้สตรอเบอรี่
อ๋อ อร่อยไหม
อร่อยมาก หวานมากอร่อยโอ้ ว้าสดชื่น
เติมน้ำตาลในเลือด
ใช่ใช่ ขนมเค้กสตรอเบอรี่ว้าอร่อยมาก อืม ลาเต้สตรอเบอรี่ด้วย อร่อย เกาหลีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว คัลกุกซู แล้วก็ เกาหลีพิซซ่า พาจอน แล้วก็ ตอนนี้ เที่ยวอินชอน นี่คาเฟ่ สวย บ้าน ทำไมบ้านปิด สวยมากๆแล้วก็ขนมเค้กสตรอเบอรี่ ลาเต้สตรอเบอรี่ว้าอร่อยวันนี้ ใจสบายสดชื่น ต่อไปกินแล้วกลับบ้าน ต่อไปจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ขอบคุณครับ